มาดามชวนกินสวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมาต้มก๋วยจั๊บญวนพี่น้อง ต้มน้ำซุปกระดูกหมู ให้หอมๆเปื่อยๆนะคะ ถ้าเป็นฟองก็ตักฟองออกก่อนนะคะพี่น้อง ตักฟองออกให้น้ำใสๆเคี่ยวไว้จนกระดูกหมูเปื่อยนะคะเส้นก๋วยจั๊บเราก็เอามาล้างก่อนนะคะพี่น้อง ล้างให้แป้งมันออกให้หมด แล้วเราค่อยเอาไปใส่หม้อน้ำเดือดนะคะ หม้อน้ำซุป น้ำเดือดได้ที่แล้วค่ะ ปรุงรสตามใจชอบแล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปเลย ใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปเลยนะคะต้มไว้สักพัก ว้าว เติมเส้นลงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก๋วยจั๊บญวน ใส่หมูยอใส่หอมซอยลงไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย เสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดมาดาม กดกระดิ่งให้มาดามนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ